มาแล้วมาแล้วเราแดงมาแล้วโอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณนำดีครับ เราแดงก็ดิเราแดงก็ดิไอ้ยะแล้วก็ โก อ่า เบโก้ตั้งหินแล้ว เป็นได้แกตั้งหินแล้ว <coughs> ฮะ
เก๊กรอดเลยนี่
อ๋อ เล็กกว่ายังไหมมึง
เจ๊ยังเลยโอ้ยนะ
เนาะ
คนยังหยุดแล้ว
เออ ไม่เยอะเลยผมไม่เยอะเลยผมเยอะเลย ยังเป็นรอยเดียวเลยนะ อันนี้ไปเดี๋ยวต้นไม้ต้นเดียวอันนี้เลยไหม นั่นต้นเดียวอันนี้ อันนั้นต้นเดียว เดี๋ยวที่อย่างกี้ดำได้ตายตายกันมาเลยที่ <laughs> แต่ผมว่ากระดับนี้ ไปนั้น กันโรยโรยดำไม่ปลัดก่อนโรยว่าโรยว่า ไม่ปลัดก่อน เซิร์ฟเวอร์ต้องโรยดำตึงนะครับ จริงๆกระหลังกันเป็นไงแกกุดเป็นลุ่มเลยนะ กระหลังกันกุดเป็นลุ่มเลยก็แกก่อยกระจายกระจายไป ตึงบอกว่าแกไประดับนู้นแต่ว่ารถไปโก้ยืนได้แล้วก็ แกจะไหลอาทิตย์โลไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหลจากนี้ไปแล้ว คือผมว่าทิพโลก็ไป เตรียมไปเต็มเตะกันนะเตรียมแต่แกยืนนี่นะวะ เตรียมแต่แกยืนนะ เต็มโลนะอะไรร้อยจะมันนะทีแรกแกจะเวี่ยงไปเอง อันนี้ไว้ที่กี่กระจักกันครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องให้ทำกันไอ้ตรงกันนี้นะไอ้ตรงระดับนี้ เรียกไอ้กวางไอ้กวางมันแบบนี้นะ ตัวรับน้ำหนักไอ้กี่กระจักกันอยู่ แต่ว่าทำไม่กวางป้อน รับน้ำหนักไม่อยู่เหม็นกับกันนี้มันนี่ปังปังกันลงในด้านนู้นล่ะ นั่นเป็นไงแกจอเป็นลุ่มมาเลยไหมถึงนั้น เดี๋ยวผมปาดเดินมาเลยแต่เดี๋ยวบอลที่รอมากับมันตีลงในลุ่มมันเลย คือดินมันจะไม่ไล่ไปอ่ะเกณฑ์ <coughs> ไงนาย นายนี่จอเป็นลุ่มไปเลยนี่ พอที่รอตีก็ ดินจะไม่ไล่ไปโต๊ะเก จะไม่จะไล่ไม่ ไปไม่ถึงเก ผมว่ากันร่องรอยเดียวไม่ปลัดคนแต่ว่าเอาตอนนั้นได้กันกะ ต่อมาต่อมา อย่าไปอย่าไป กว่าไหนว่ากว่า พังก็กว่ารุน อืม อืม ต่อไปต่อไป ไปเลย ไปเลย เลยพ่อเอออยากเลยอย่างเล็กไกวไหม จะจะรบดิ จะไกวไหม ตัดเลยนะไม่ต้องไปแล้ว กลับเย็นแล้ว ผมลบบาน อันเดินไปไหนไปกับบุญเรา วันนี้ก็ตัดตีห้าแล้วถึงไม่โก้ต้องแต่งนู่นแต่งนี่เลย ตอนเราไปรับเดี๋ยวเลยเดี๋ยวมันเลื่อนเวลาก็ ไอ้ ไอ้ตาจะโรบิน เดี๋ยวก็ไปเล่นก้าวปูนแล้วครับไป สิบโลจุดนี้ ก็ไม่ได้ยึดมันเรา เราพอตัดแล้วก็รับบานแต่เดี๋ยว ถึงเขาแต่เดี๋ยวก็ไปนู่นแล้ว ก็ไปวิ่งก้าวปูน ไปหาดใหญ่ ไปได้เที่ยวสี่ปีน้ำน้อย เล่ไปแล้วนี่
ฮะ
เล่ไปแล้ว เนี่ยก็ทำแบบนี้นะ
อันนี้ก็ธรรมดา
เออ ถ้าบางคนทำไม่เป็นก็ ไปกูเดินก้าวเดินโลกกันได้
ก็
ทำกันไรเลยเลยนี่ย่า
มัน ไอ้ยาแล้วก็ เออ
ก็ได้ยิกและยิกโลนนี่
ผมว่าต้องรอยเตียวไม่ปลัดกันนะพี่บอลนะ
ย่า
ฮะ ต้องรอยเตียวไม่ปลัดกันนะพี่บอลนะ
ฮะ
เออต้องรอยเตียวไม่ปลัดกัน
เออ
ไประดับนี้ก็
ระดับไหน
นี่ระดับที่เรายืนนี่
มาเลยก็ได้ต้ม
จ้าเนี่ยไปในต้นไม้ต้นเดียวเลย
ริมกำแพง
อันนี้ไปต้นไม้ต้นเดียวมัน ทีเด็กก็ว่าไปกูนี่ มาเปลี่ยนแปลงเราไปต้นไม้ต้นเดียวเรา
เอา อันนี้ก็ทำอะไรนี่
ทำกัน ทำกันแล้วก็ตีลังรอยตีไอ้กี้กระจักในนี้นี่ ไอ้ตระหน่วยกันละกลางหลงรับหน่วยนี่ ก็หลอกกิเลสนั่นเลยไอ้กี้กระจักกัน กี้น้ำยาง
อ่า
เอามาตีตรงนี้เดียวลังตีลังไอ้นี่ ทำกันเนี่ยไอ้กี้กระจักลงไปในอันนี้
อ๋อ
ก็ ก็อย่าจ้าไว้ แต่เลยรับปรับจ้าตอนนี้
อันนี้
เออ
ต้นเดียวตรงนี้
เออ ก็อย่าจ้าตรงนี้ไว้ ตรงนี้เนี่ยเราตีไอ้กี้กระจักกันเลย
คือกิโน่เนี่ย วิ่งกี่แล้วกันเอ้ย
มินี่ตายตั้งก่อนมาเลย รับรองได้ครับบทหนาวนี้ <laughs> เป็นอะไรเยกเล่นนะ บอกกันว่าตัดแล้วเดี๋ยวไปแล้ว เย่มาเย่มา เราไม่บอกว่าเก้มาเก้มาเราบอกเย่มาเย่มา เย่ไปเย่ไป อะไร แค่กระดักทึบไปเลย <laughs> นี่ถ้าเราไปโอ้ไม่อย่าลบที่นี่วันที่เด็กถึงแล้ว นี่เด็กถึงแล้ว เออถ้าเราไปก็ไม่อย่าได้ลบที่ไม่โก้มันต้องเกี่ยวเวลาเราวันนี้ ปีไหนใกล้ๆเวลาตกตั้งยึดแต่ก่อนหมดเลย พอไปโก้อย่างต้องแต่งนู่นแต่งนี่เลยจังหวะ ก็ตั้งก็ตั้งยึดตีครับ ก็ตั้งยึดตี ผมว่าต้องรอยเตียวต้องรอยเตียวไม่ปลักกว่าในนี้ เอาตา ความลึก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 อ่า ความลึก ในในโคลนนั้นเราไม่รู้นะว่าลึกขนาดไหนนะแต่แต่ว่าเนื้อน้ำมันระดับเม็ด แต่เนื้อน้ำ ผมว่าไม่ได้ก็ประมาณสี่เมตรสี่เมตรเรือ ความลึก ความลึกนะสี่เมตรสี่เมตรเรือเรือตึงตึงห้าเมตรนะครับ เพราะในโคลนเราไม่รู้ว่ามันอยู่ระดับไหน
มันต้องไปเปิดน้ำออกตรงนู้น
มัน
น้ำหมดก่อนแล้วก็ต้มจุดไหม
ใจ มัน
นี่เดี๋ยวปลามาปลามีแล้วจ้ะ
นี่ มี
แค่หน่อปลาตัวเต้าอย่างกันนะ
เราเราเห็นน้องติ้วอีกคนแต่ด้วนหนดเว้ย
มัน ฮะ
น้องติ้ว
แต่
เป็นหางจากมันถูกมันพอเนาะ
ไม่ใจรู้มัน
เฮ้ยเราปลาอย่างตัวเต้านู้นเรื่องอ่ะ
ก็ก็หลักเลยกันเราคิดว่ามันเล่งๆละเล่าไปเลย นี่ได้รวดรุ่งเนี่ยพัดนะ ผมเสียดายรายการนี้ผมไม่ได้วิ่งกันนี่ ถ้าผมวิ่งถ้าผมได้วิ่งรายการนี้กันนั้นรับรองว่าแกบ้านนี่
อะไร
รายการข้าวปูนั่นเลย
โอ้อยาก ไม่ลา
ได้เวลาเลิกแล้วได้เวลาเลิกแล้ว ความลึกอ๋อถ้าเราตีไปเลยวะเม็ดกับความลึกกันนะ วางประมาณร่าเม็ดกว้างความกว้างนะประมาณร่าเม็ด ความลึกห้าเมตร เนี่ยอย่างจากนี้ไปนั่นก็ประมาณ ประมาณ ก็ ยังประมาณที่ว่าสิบเมตร ความความยาวนะ ผมว่ากันร่องรอยเมตรละ พอถ้าร่องรอยเมตรละอันนี้ ยังอีกประมาณร่องรอย ปีไหนเปิดน้ำเปิดเปิดน้ำตั้งไว้เพื่อคนตกมันน้ำมันไม่กึ่งเดิน เนี่ยเล่เล่เล่ไว้บ้างน้องๆพอดีรับบาน เห็นไหมติดตั้งแต่ได้แกก็เปิดน้ำตั้งไว้แบบนี้เนี่ย เวลาคนตกน้ำมันไม่กึ่ง มันได้ลงกลาง ลงกลางแบบนี้ครับ บางคนพอรับบานก็รับเลยไม่แต่งตั้ง ปักกุ้งเลย เก็บลบ แต่มันก็ไม่ไก่เก่า โอ้หน่วยลักกิโลครับรีบรอแล้วป่ะดู เดี๋ยวไปเลยลักกิโลก่อน โอ้ลักกิโลมึงเอารีบรอแล้วป่ะโอ้ร้อยมึงนะ ฮะ ฮะ
ครับโดนงานเนี่ยบอกกันรับเลยอะ
อ๋ออ๋อ อ๋อไปต่อว่างสินัว
กับ กันไม่โดนครับวันนี้
โอ้ไม่รู้ครับ เดี๋ยวนะก่อนลบแต่งตั้งแต่งได้เปิดน้ำมาเลยลักกิโล
ฮะ
แต่งตั้งไว้อันนี้เปิดน้ำไปปานนั้นเลยเวลากดตกน้ำมันได้ไม่กึ่งเหมือนเดิม เพื่อจะมาถึงได้เลยแล้ว นี่รับอาจารย์
มาคือแกทำหน้าได้อันไหนแก
เออ เนี่ยต้องเล่ปานนี้เนี่ยละมัน
ครับ
ถ้ารักไม่กู้ต้องเล่ ถ้าได้มาเล่ทุกวันอย่างนี้
กับก็จะมาแล้ว
เออวิชาเป้เลย
ก็ รถไม่ได้ไหนเลยมาแล้ว
มัน บางคนบอกเลิกงานเต็ดปักกุ้งไม่ทำได้เลยตั้งไม่เต็ง ลักกิโลอย่าทำแบบนั้นนะ ไป เอารถไปไป เอาเลยลักกิโลครับสาวกเบิ้ลยังรบตัดไปกันเลย
มา
เอามาไว้เยอะ ร้อยลักกิโล โอ้นู้ได้ว่าเกียกูเลย โอ้แน่นอนจริงกว่าป้า รับยารับยาเลย ไอ้โอ้ดัน ไปเลย ลูกบ้าไปป้อน มันมากับไปโคกันก็มีตานั่นเองกันเลย รุนใน ล่วงโปรดร่างง่าย ไปผมไปตำยางแล้วครับ ผมรถไปตำยางก่อน ไม่รู้ว่ามันนี่ซึมมันนี่รัวหรือปัดหรือ เนี่ยตอนเนี้ย จ้าผมว่า รัวเลยเลย โอ้อย่างเก่งอยู่เลยเหรอ แต่ว่าพอเราตีกับคน มันดังไม่เหมือนกัน แต่แกนอยู่วันหนึ่งแล้ววันนี้ อย่าขออะไรเหรอ ผมมา กันตรงนี้นะว่าไม่รู้รัวแต่ว่าตุ๊บไหม อืมเห็นไหม น่าว่าซึมแต่ว่าตุ๊บ หรือไม่ก็เป็นตามด รอวิ่งอยู่วัดหนึ่งแล้วไม่ไม่ใช่เม็ดเตี้ยลุ่ม โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ ไปแรงไปก่อนกับกระวกกระวกกันเอง ไปแล้วลูกพี่ โอ้ก็ทำยาวเวลาด้วยเนาะ เราให้เราเด้งไปก่อน